สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับ วันนี้เป็นมวย RWS นะ รายการราชดำเนินนะครับ คู่ระหว่างกัปปิตันกับ หนึ่งล้านเล็กนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการเสมอกันไปนะ ส่วนอีก สอง ครั้งถัดมานะครับ ก็เป็นทางด้านกัปปิตันเนี่ยเอาชนะไปได้นะ สองครั้งหลังเนี่ยเป็นในรายการ RWS ทั้งสองครั้งนะครับ อ่ะ มาไฟต์นี้นะ เรามาดูข้อมูลนักมวยกันก่อนนะครับ เริ่มจากกัปปิตันนะครับ กัปปิตันเนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นชาวหนองบัวลำพูนะครับ ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะ ครบเครื่องนะครับ มีเหลี่ยมมีทรงสวยงามนะครับ อ่า สถิติ สาม ไฟต์ล่าสุดนะ ก็อ่าชนะ อ่า แพ้ทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับ แล้วก็ชนะขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัย ไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้ให้กับทางด้านเพชรธงชัยสอสมหมายนะครับ ทางไฟต์ล่าสุดเนี่ย ไฟต์ที่เจอกับเพชรธงชัยเนี่ย ต้องบอกว่าไฟต์นั้นเนี่ยเป็นไฟต์ที่เรียกได้ว่าพลิกล็อกเลยทีเดียวนะ เพราะว่าความเชื่อมั่นเนี่ยเนื่ออ่าความเชื่อมั่นเนี่ยเปิดมาทางด้านกัปปิตันนะครับ เนื่องจากว่าชกในบ้านแล้วก็เกรดมวยเนี่ยดีกว่า แต่วันนั้นเนี่ยกัปปิตันเนี่ยเดินไปเข้าล่องแข้งนะครับ ก็คือทางฝั่งเพชรธงชัยเนี่ยตั้งรับจับทางได้ดีนะครับ หาจังหวะออกแข้งบวกศอกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าได้ผลนะวันนั้นเนี่ยกัปปิตันเนี่ยโดนทางด้านเพชรธงชัยเนี่ยบวกศอกแตกนะครับ แล้วก็ทำให้แพ้คะแนนไปนะครับสำหรับทางด้านกัปปิตัน กัปปิตันเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่เขาชนะทางด้านหนึ่งล้านเล็กมานะครับ ฟอร์มการชกเขาเนี่ยยังยังแกว่งๆนะยังดูไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็ต้องมารอดูไฟต์นี้กันนะครับว่าไฟต์นี้เนี่ยเขาจะมามาดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะกู้ฟอร์มเดิมกลับมาได้ไหมนะครับ กัปปิตันเนี่ย เขาเคยไปชกที่ one Lumpinee ด้วยนะ สถิติการชกของ กัปปิตันใน one Lumpinee ก็ถือว่าใช้ได้นะชกห้านะครับชนะสามแพ้สองนะ แต่ว่าไฟล่าสุดเนี่ยชกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็แพ้คะแนน ให้กับ อาราวดีลามาซานอฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน หนึ่งล้านเล็กกันบ้าง นะครับ หนึ่งล้านเล็กเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นชาวกาฬสินธุ์นะ ซ้อมอยู่ที่จิตรเมืองนนท์ นะครับ หนึ่งล้านเล็กเนี่ยเป็นมวย มวยเข่า นะครับเป็นมวยเดินมวยบู๊ นะครับ เข่าในเนี่ยค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียว นะ สถิติสามไฟต์ล่าสุดนะครับก็ ชนะน็อกหลังขาววอสังประภัย นะครับชนะน็อก วาฮิด นิกะนะครับนักชกชาวอิหร่าน นะครับแล้วก็ ไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็ชนะน็อกยกแรกนะครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับสองไฟต์สุดท้ายเนี่ยเป็นรายการ RWS นะครับ ไฟต์ล่าสุดเนี่ย ต้องบอกว่าทางด้านหนึ่งล้านเล็กเนี่ยมา มาโหดเลยทีเดียว นะครับ ต่อยได้ดีมากนะร่างกายแข็งแรงศอกคมนะครับ ยกแรกเนี่ยได้โอกาส สับศอกทางด้าน รุ่งกิจเนี่ยล่วงลงไปคามุมเลย นะครับล่วงลงไปคามุมเลยจังหวะที่ลุกขึ้นมาก็ โดนซ้ำไปอีกศอกหนึ่งหลับไปเลยนะครับก็ทำให้ทางด้านหนึ่งล้านเล็กเนี่ย ชนะ รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ไปได้นะครับในวันนั้นนะ หนึ่งล้านเล็กเนี่ยต้องบอกว่า ฟอร์มการชกของเขาเนี่ย หลังจากที่เขา แพ้คะแนนกัปปิตันมานะครับ ก็ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ ชนะน็อกคู่ต่อสู้ไม่เกินยกสองนะครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังในสามไฟต์สุดท้ายเนี่ยสดเลยทีเดียวนะสภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะครับดูแล้วเนี่ยจะมีศอกเสริมมานะครับเป็นอย่างดี นะ เรียกได้ว่าน่าจะ น่าจะเพิ่มศอกเข้ามานะครับ นะสำหรับทางด้านหนึ่งล้านเล็กนะครับ รูปมวยในวันนั้นนะที่จะเจอกันนะครับ ทางด้านเรทความเชื่อมั่นเนี่ยต้องบอกว่าเปิดมาทางด้าน กัปปิตันเนี่ยค่อนข้าง ลึกมากนะครับ เปิดมา หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ ปัจจุบัน หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะ ก็ประมาณ สองหนึ่ง นะครับ ก็อาจจะเนื่องด้วยว่ากัปปิตันเนี่ยชกในบ้านนะครับเรทความเชื่อมั่นก็เลย ออกมาทั้งทางด้านกัปปิตันซะเยอะนะแต่ส่วนตัวผมมองว่า มวยเนี่ยเขา เขาชกกันมาสามไฟต์แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ทางมวยเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ ชกทุกครั้งเนี่ยสามไฟต์ที่ผ่านมาก็สนุกทุกครั้งสู้ทุกครั้งนะครับ ไม่มีไฟต์ไหนที่เรียกว่าชนะขาดหรือว่าแบบ อ่าไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ ไฟต์สุดท้ายเนี่ยถึงจะแพ้คะแนน แพ้เห็นน่ะ แต่ทางด้านหนึ่งล้านเล็กเนี่ยต้องบอกว่ามาเนี่ยสู้ดีมากเลยนะสำหรับ ไฟต์ล่าสุดนะครับทางด้านหนึ่งล้านเล็ก รูปมวยวันนั้นผมมองว่าก็จะออกมาแบบเดิมนะครับก็คือหนึ่งล้านเล็กเนี่ยก็เดิน เดินบทเดินบี้ส่วนทางด้าน กัปปิตันเนี่ย ก็จะตั้งรับจับทางออล้อออกหมัดออกแข้งสวนสวยๆนะครับได้จังหวะก็ มีบุกมีเดินบ้าง นะแต่ผมมองว่าวันนี้ นะหนึ่งล้านเล็กเนี่ยฟอร์มค่อนข้างสดนะครับส่วนทางด้าน กัปปิตันเนี่ยยังแกว่งๆอยู่ นะด้วยอายุอานามที่มากขึ้นนะครับ คือนักมวยที่อายุมากๆเนี่ยมันก็จะมีแต่โรยลงโรยลงนะครับยิ่งโดนเยอะๆนั่นก็สะสมนะครับ ทางด้านกัปปิตันเนี่ย เลยเลขสามไปแล้วนะครับส่วนทางด้านหนึ่งล้านเล็กนี่ก็ไม่ได้น้อยนะก็กำลังจะเลขสามแล้วเหมือนกัน นะแต่วันนี้ผมมองว่า หนึ่งล้านเล็กเนี่ยด้วยฟอร์มที่สดนะครับอายุที่น้อยกว่านะ แล้วก็รูปร่างรูปรอยที่สูงกว่านะครับส่วนตัวเขาเองเป็นมวยเข่าอาชีพด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเขาต้องมีความตั้งใจเป็นพิเศษนะครับเพราะเขาแพ้มาถึงสองไฟต์แล้วนะสามไฟต์เนี่ยยังไม่ได้ชนะกัปปิตันเลยนะครับกัปปิตันเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วด้วยนะถ้าไม่รีบชนะไฟต์นี้ก็ อาจจะไม่มีสิทธิ์ชนะกัปปิตันแล้วก็ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าเรทราคาเนี่ย เรทความเชื่อมั่นเนี่ยเปิดมาทางด้านกัปปิตันเนี่ยลึกเกินไป นะฉะนั้นวันนี้ผมออกชอบไปที่มวยรองนะครับผมว่าน่าจะเชียร์ได้สนุกกว่านะเนื่องจากว่า เป็นรองเยอะเหลือเกินนะครับมวยก็ไม่ได้อยู่ในเกรดที่ต่างกันนะครับต่อยด้วยกันมาก็หลายไฟต์นะ รู้ทางมวยกันเป็นอย่างดีนะครับ ฉะนั้นวันนี้ หนึ่งล้านเล็กน่าจะ เตรียมแผนมาแก้เกมเพื่อจะเอาชนะกัปปิตันให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมออกชอบไปที่มวยรองนะ หนึ่งล้านเล็กนะครับ สำหรับมวย RWS วันนี้นะฮะ อ่ะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีรายการมวยดีๆนะครับมีคู่เด็ดๆนะครับมวยรองลึกๆที่น่ามีโอกาสได้ลุ้นได้เชียร์นะครับผมจะเอามา ฝาก ผู้ที่รับฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ